สวัสดีครับก็ต่อเนื่อง ต่อเนื่องกันเป็นกลิม ไม่ต้องกันไปตาย เป็นคลิปที่สามนะครับ นะ บรรทุกปาล์ม แปลงสุราเจ็ดด้านข้างนอกนะครับ โอเค เป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ เอ้แม้ว่าจะเป็นพันธุ์ที่ ดีนะแต่ว่าถ้าร้านที่มัน มันพูดยากป่ะเดี๋ยวก็จะโดนอีก แต่เป็นว่า ซื้อปาล์มเนี่ยซื้อศูนย์วิจัย หรือไม่ก็ร้านที่มีใบรับรองพันธุ์ ก็จะดีมาก นะแต่เอาเป็นว่า เนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมไม่ค่อยประทับใจนะช่วงแรกพอหลังๆเนี่ยประทับใจการดูแลก็มีส่วนช่วยเหมือนกัน นี่เราดูแลดี ใส่ปุ๋ยตัดหญ้ารดน้ำ ค่อนข้างที่จะโอเคแปลงนี้โอ้เหนื่อยชิบหาย น่าจะล้นรถอีกแล้วจะลองห้าบาท ห้าบาทสิบ นะเราจะได้ปลดหนี้สินได้หมดสักที หนี้สินที่พลุงพลัง ไม่เขียให้ดีวะ หมอนไหม ไม่หมดก็รีโวก็ได้นะ เพราะฝนก็เริ่มมาอีกแล้ว ใช้ได้นะเราไม่ต้องเหนื่อยแล้วมันมาแล้วนะครับ มันแรงเยอะสุดแล้วตอนนี้ น่าจะได้ปิดคลิปก่อน ไว้ข้างหลัง ถ้าตกหนักๆก็จะดีมาก แต่บางทีตกก็ ดินยังไม่เปียกเลย โรงอิฐ ไป ฝนกำลังจะเทลงมาแล้ว แต่วีโว่ก็ได้ไม่ต้องดับเสียเวลาอยู่นะ ไป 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 ฝั่งท้ายๆจะไม่ค่อยมีแล้วนั่นเนี่ย เต็มแล้วจะเต็มแล้ว ไป โอ้โหขาอ่อนขาอ่อน ได้ เนี่ยเริ่มแน่นแล้วไม่ได้ใส่ขี้เหล็กขัดท้ายด้วย น่าจะไม่ต้องใส่นะหรือใส่ดี จริงๆแล้วควรใส่ อุดฝนมาแล้ว ไปไป ได้ไปโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ฝนตกแล้วว่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หาไว้แล้วว่าต้องตกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ ก็ สวัสดีครับผม โอริโวทุกแล้ว